นั่นได้หลายตัวได้ อากาศเปลี่ยนฝนมาก็เป็นแหละ โรคฮิต โรคประจำสัปดาห์ <laughs> ไข้ขาแข็ง เจ็บขา พู้นนะน้ำตาย้อย
แมงวันหลาย
น้ำมูกก็เริ่มจะมีแล้วเด้นี่
แมงวัน
เริ่มเริ่มจะย่อยแล้วน้ำมูกก็ได้ อืม
ผู้ดังแห้งเขา
แต่ แต่ผู้ดัง มีเหือเนี่ยเพิ่นถูกไฟเด้นี่ถ้าบ่ถูกไฟนี่แห้งเลยแหละ
เออแห้งออก
ตีงัวไข้มันจะดังแห้ง
แห้งแล้วเนี่ย
แต่เพิ่นถูกอายไฟ
กำลังย้ายไฟมาให้โรงเรียน
แม่น
ไปนั่งอยู่พุ่น
เหงื่อดังฟดออก เพิ่นไข้ครับน้ำตานี่ย้อยแล้วนี่ ย้อยไข้ขาไข้สามมื้อไข้ขาแข็ง ครับเคยเห็นอยู่บ่แบบนี้
ไม่ปีปีก่อนนั่นเคยเห็นเลยนั่นปีก่อนหรือปีสองปีก่อนนั่นละ
แต่ก่อน ครับ หากตกมาปีนี้ครับ เป็นหลายเด้ไข้ขา ครับ ขาตึงขาแข็งนี่แหละ บางตัวนี่จนย่างบ่ได้เลยแหละนะนอนกินหญ้าอยู่หั่น อาการ ย้านเพิ่นแต่ท้องอืดนั่นแหละไข้อันนี้นะ ครับกระเพาะมันบ่ได้เคลื่อนเกิดแก๊สเกิดโบด กับปอดติดเชื้อบวมน้ำ เป็นตายสองโตสองโตแล้ว
ไปของโทษ
อาการแบบ ปอดเพิ่นติดเชื้อครับ
แต่มันถามแต่ว่า อ่าได้
ก็เป็นโรคอันนี้ก็ ไข้สามมื้อก็ สองสามมื้อก็เซาแล้วถ้าบางโตถ้าตัวใดร่างกายแข็งแรง เชื้อบ่บ่หลาย เป็นบ่รุนแรงปานใดก็สองสามมื้อก็เซาแต่บางโตนี่ ส่วนมากเดี๋ยวนี้นั่น สามมื้อขึ้น เป็นอาทิตย์ สองอาทิตย์ก็มีอาการตัวหนักๆนี่สองอาทิตย์เจ็บขาอยู่หั่น นอนอยู่หั่น อืม
นี่
ก็แล้วแต่ การได้รับเชื้อ ของสัตว์ตัวนั้นนำขึ้นอยู่กับภูมิร่างกายเพิ่นแข็งแรงบ่ กับสัตว์ตัวนั้นนำครับ ถ้าได้รับเชื้อปริมาณหลายเพิ่นก็ กับร่างกายบ่แข็งแรงก็ ใช้เวลาแหน่ ครับ คือคนเราเป็นหวัดนั่นแหละเป็นคน บางคนก็เป็นแรงบางคนก็เป็นบ่แรงขึ้นอยู่กับร่างกายของ คนเรานำ กับสัตว์ก็บ่ต่างกันครับ เป็นอันนี้เป็นเชื้อไวรัสเด้อพอเด้อ สาเหตุเกิดจากเลือบแมลงวันดูดเลือดแมลงต่างๆที่อยู่ในธรรมชาตินี่ ยุงซุมนี่เป็นพาหะนำโรคครับ เฮาก็หลีกเลี่ยงบ่ได้แหล้วมันอยู่ในธรรมชาติก็หากินของมันตามตามธรรมชาติเนาะก็มีวิธีคือตอนค่ำตอนแลงเฮาก็ใช้วิธีดังไฟที่ธรรมชาตินำแหน่ไล่
กำลังเอาเข้ามาแต่หน้าสามสี่มื้อสามมื้อสามคืนนี่บ่
เออ กันอยู่ในป่าบักเหลือบตัวดำๆเห็นบ่
อยู่ป่าหักกลางมุ้งนะนะกลางคืนน่ะบ่ได้เข้าดอก
บักบักกลางเว้นนะกินกลางเว้นนำ
กินก็กินแต่กลางเว้นแหล้ว
ปล่อยเข้าป่าน่ะบักเห็นบ่บักเหลือบตัวดำๆน่ะครับ
อ่า
ตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ
กลางคืนนี่กางมุ้งให้อยู่กลางคืน
กัดหลังเฮาก็ให้เป็นปื้นหมดแล้วเพิ่นนี่เจ็บขาข้างซ้ายเนาะอันนี้
เออทางนั้น
เสือใหม่บ่
เออได้โอ้ใหม่ก็ได้สามเดือนสี่เดือน
เออเอาย่านในท้องอืดเด้อพอเด้อเบิ่งอาการสัตว์เฮานำแหน่
อืมค่อยก็ว่าอยู่นี่
ถ้าท้องอืดข้างมันจะตุงตุงๆหรอกครับ
ขี่อยู่ได้แหละ
เออ
เรื่องขี่มันก็
อาการขาตึงนี่
ขี่ไปนั่น
ขาตึงนี่บางตัวก็สามมื้อก็เซาบางตัวก็เป็นอาทิตย์ก็มีแล้วแต่สัตว์สองอาทิตย์ก็มีแต่เพิ่นจะคอยคลายๆคอยดีขึ้นดีขึ้นหรอกร่างกายเฮาก็ให้อาหารหญ้าคุณภาพให้เพิ่นแต่มีวิตามินแร่ธาตุก็ให้เพิ่นกินนำใส่น้ำเพิ่นกินนำครับช่วยบำรุงร่างกายปรับปรุงซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กลับฟื้นกลับคืนมาไวๆครับก็ใช้วิธีทางธรรมชาติดังไฟเพิ่นนำช่วยกันโอเคเด้อเบิ่งเฮาก็เป็นแล้วเฮาก็เบิ่งแบบนี้แหละดูแลแบบนี้แหละไข้สามมื้อ